หลังจากร่างพรบเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวาระหนึ่งปรากฏว่าเสียงประชาชนร้องระงมค่าตงแพงแพงไม่รู้รายย่อยรายไหนบ้างจะเข้าไปจดทะเบียนและจ่ายค่าตงไปถึงครึ่งแสนครับเพื่อขอใบอนุญาตร่างกฎหมายบอกว่านี่คือการแก้ปัญหาและเปิดทางให้เกษตรกรชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นร่างนี้เปิดทางให้มีดาบอาญาสิทธิ์ดาบอาญาสิทธิ์นั้นจะไปอยู่ที่ไหนจะไปอยู่ที่เจ้าหน้าที่ใครที่ต้องการปลูกกัญชาค้าขายหรือทำธุรกิจกับกัญชาต้องมีใบอนุญาต
ขอใบอนุญาต ใครที่มีใบอนุญาตแล้วยังต้องเจอกับกลไกของพรบที่สถาปนาผู้เชี่ยวชาญขึ้นมา
หนึ่งชุด
วินิจฉัยต่อการปลูกกัญชากัญชงและให้อำนาจในการตรวจค้นในรถในโรงเรือนยึดอุปกรณ์การปลูกได้การแปรรูปยึดได้อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดสามารถเข้าตรวจค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้น
ในร่างนั้นยังเปิดให้มีประตูเงินประตูทองเกิดขึ้นอีกใครจะปลูกใครจะทำอะไรต้องขอใบอนุญาตด้วยมูลค่าใบละ
เอามาดูราคา 50,000 บาท
แปรรูปล่ะ
อีก 50,000
ถ้าส่งออกล่ะ
100,000ค่ะ
ใบอนุญาตนี้มีอายุ
3 ปี
และจะมีค่าตรวจอาคารอีกครั้งละ
50,000 บาทนั่นหมายความว่าถ้าหากคุณจะปลูกคุณต้องเสียค่าใบอนุญาตและค่าตรวจอาคารที่เขาจะออกรับรองเสียครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท
ร่างพรบที่จะบอกว่าจะช่วยชาวบ้านรายเล็กรายย่อยดูไว้ดีนะมีการประเมินว่านโยบายกัญชาเสรีจะทำให้ชาวบ้าน
อ่านค่ะ
มีรายได้ที่ดีขึ้น
คือเราคาดหวังว่าพอเปิดโอกาสแบบนี้แล้วคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะปลูกกัญชาแล้วหารายได้ได้พี่โอ
ร่างพรบกัญชาที่กำลังเข้าสู่สภาพรบกัญชาและกัญชงพศ ที่ประชุมรัฐสภามีมติไปตั้งแต่วันที่7วันที่7วันที่ 8รับหลักการไปทั้งสิ้นด้วยคะแนนเสียง
ค่ะ 373 ต่อ 7 เสียงงดออกเสียงอีก 23 เสียง
ทั้งหมดจะต้องไปผ่านการพิจารณาวาระ2วาระ3ในชั้นกรรมาธิการ
ค่ะ
น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 เดือนคราวนี้เรามาดูร่างนี้ ร่างนี้เปิดทางให้มีดาบอาญาสิทธิ์ ดาบอาญาสิทธิ์นั้นจะไปอยู่ที่ไหน คือดาบอาญาสิทธิ์จะไปอยู่ที่เจ้าหน้าที่ ใครที่ต้องการปลูกกัญชาค้าขายหรือทำธุรกิจกับกัญชา
ต้องขอใบอนุญาต
ต้องมีใบอนุญาต
ทีนี้ถ้าหากใครที่มีใบอนุญาตแล้วยังต้องเจอกับกลไกของพรบที่สถาปนาผู้เชี่ยวชาญขึ้นมา
หนึ่งชุด
วินิจฉัยต่อการปลูกกัญชากัญชงและให้อำนาจในการตรวจค้นในรถในโรงเรือนยึดอุปกรณ์การปลูกได้การแปรรูปยึดได้อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดสามารถเข้าตรวจค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นค่ะ
นี่คือร่างพรบที่กำลังพิจารณากันในสภาตำรวจยังต้องมีหมายค้นแต่เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจเต็มที่ยึดไปก่อนได้เลย นี่ดาบอาญาสิทธิ์
ค่ะ
ในร่างนั้นยังเปิดให้มีประตูเงินประตูทองเกิดขึ้นอีก นั่นคือในร่างจะใครจะปลูกใครจะทำอะไรต้องขอใบอนุญาตด้วยมูลค่าใบละ
เอามาดู ราคา 50,000 บาท
ถ้าแปรรูปล่ะ
แปรรูป อีก 50,000
ถ้าส่งออกล่ะ
100,000ค่ะ
มันจะมีเกษตรกรหน้าไหนที่ต้องใช้เงินล่วงหน้า 50,000 ไปขอใบอนุญาตเพื่อปลูกกัญชาได้
น้อยอ่ะพี่โอต้องเป็นนายทุน
มันครึ่งแสนนะเธอ
ต้องเป็นคนมีตังค์อ่ะ
ใบอนุญาตนี้มีอายุ
3 ปี
และจะมีค่าตรวจอาคารอีกครั้งละ
50,000 บาทนั่นหมายความว่าถ้าหากคุณจะปลูกเนี่ยคุณต้องเสียค่าใบอนุญาตและค่าตรวจอาคารที่เขาจะออกรับรองเสียครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท
ไอ้ร่างพรบที่จะบอกว่าจะช่วยชาวบ้านรายเล็กรายย่อยนะดูไว้ดีนะ ต่อมา นอกเหนือจากมีดาบอาญาสิทธิ์มีประตูเงินประตูทองร่างพรบนี้ยังมีไม้ตายไว้อีกไม้ตายนั่นก็คือการสั่งพักใบอนุญาตให้กับคณะทำงานชุดนั้น1ชุด ในการสั่งพักใบอนุญาตถ้าหากคุณปฏิบัติผิด
ได้ 6 เดือนเลยค่ะครึ่งปียกเว้นเป็นคดีในศาลและต้องรอจนกว่าศาลจะพิพากษา
6 เดือน
ก็ยังสามารถสั่งยกเลิกใบอนุญาตได้อีกและใครถูกยกเลิก
และใครถูกยกเลิก
ต้องรอ3 ปีถึงจะปลูกใหม่ได้
นี่ใบอนุญาตกัญชาเข้มกว่าใบขับขี่รถยนต์ที่ชนเขาแล้วยังไม่ได้ยึดเลย กฎหมายนี้ผ่านสภาวาระแรกเข้าไปมีสสมุสลิมตอนนี้เขาอื้ออึงกันในวงการ นะครับ นักศาสนาและประชาชนโดยเฉพาะที่ภาคใต้
ค่ะ
โหวตรับหลักการไปทั้งหมด นี่คุณเพชรดาวโตมีนาคุณสุภชัยใจสมุทรคุณอับดุลบาซิอาบูนี่ปัตตานีประสิทธิ์มาหมัดพรรคกทม
ค่ะ
พลังประชารัฐวัชระยาวอสันนราธิวาส
คุณอนุมัติ
อนุมัติซูสาลอปัตตานี และกวินาตาครีที่ชลบุรีเขาว่ากันตึงไปหมดเลย
คือผิดหลักศาสนาเหรอพี่โอจริงๆแล้วอ่ะ
คนที่ไม่ได้เข้า
ฮะ
ร่วมโหวต
คุณสัมพันธ์มายูโซะ
สัมพันธ์มายุโซ
คุณอาลีดันอาลีอิสเลาะและคุณอันวาสาและ
อันวาสาและ นี่ไม่โดน คนที่รับการชื่นชูอยู่ในขณะนี้คนกลุ่มนี้นี่ชาวบ้านเชิดชูนะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอื้ออึงเลยตอนนี้สสเหล่านี้พรรคประชาชาติ6คนทวีสอดส่องสมมุติเบญจลักษณ์กูเซงยาวอซันกมลศักดิ์ลีวามะซูกาโนมาทาอับดุลอายีสาเมงและสุลินปาลาเล่จากประชาธิปัตย์ เพราะสสกลุ่มนี้ โหวต
ไม่รับ
ไม่รับประชาชนที่เป็นพี่น้องมุสลิมบอกว่านี่คือหลักที่ถูกต้อง เพราะก่อนหน้านี้จุฬาราชมนตรีบอกว่านี่ เป็น ฮารอม เป็นสิ่งเสพติดครับ
ผิด เป็นผิดหลักศาสนา
ดร. พิสิทธิ์ลีอาธรรมซึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตของกฎหมายนี้ไว้น่าสนใจทีเดียว กัญชาจะเป็นเผือกร้อนในรัฐสภาต้องพิจารณากันให้ดีหนึ่งคือกฎหมายนี้ มีความย้อนแย้งกันอยู่ บอกว่าประชาชนผู้เพาะปลูกจะได้ประโยชน์
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เก็บค่าธรรมเนียม 50,000 ครึ่งแสนอ่ะ
50,000 ค่าตรวจอาคารอีก 50,000
แต่ปัญหาใหม่ก็คือจะเป็นเรื่องที่ผลกระทบต่อเยาวชนที่จะเกิดการเสพติด
ค่ะ
ต่อมากฎหมายฉบับนี้มอบสิทธิให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นเลขานุการ ให้รัฐมนตรีว่าการเป็นประธาน ตามหลักการกระทรวงสาธารณสุขดูแลเฮลตี้สุขภาพของคนแต่ของเราเน้นในเรื่องของสุขภาพที่ดีกว่าผ่านกัญชา
ค่ะ
และเป็นคนเสนอเอง โดยอ้างว่าผลประโยชน์จะตกถึงมือเกษตรกรครับ ข้อสุดท้าย คุณพิสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตว่ากฎหมายฉบับนี้ มอบเงินจากค่าธรรมเนียมต่างๆที่จัดเก็บเอาไว้ที่อย.แทนที่เงินเหล่านี้จะเข้าสู่เงินของกระทรวงการคลังปัญหาคืออย.จะเอาค่าธรรมเนียมเหล่านี้จะเอาค่าปรับเหล่านี้ไปทำอะไรกับกัญชงและกัญชาที่กำลัง fever อยู่ในปัจจุบันครับ